52ครับ52ครับ53 54นะครับ 55นะครับ56นะครับ ครับ57 58นะครับ
ขอบคุณค่ะ
59นะครับ
เกือบแล้ว จะถึงเส้นชัยแล้วค่ะ
ครับ
66สู้ๆ
59
สู้ๆค่ะ
คนที่60นะครับ61นะครับ
นี่65ค่ะ
คนที่62 63นะครับ ใจสู้มาก ครับ64 65นะครับ ลำดับ66 67 68ครับ คนที่66 67 68นะครับ คนที่69นะครับลุง คนที่70นะครับ คนที่71ครับ คนที่72 73นะครับ74ครับ75ครับ76 77ครับ78 79 80นะครับ
สภาพดีไม่มีขาย อยากได้ทำเอาเอง
ครับ คนที่81นะครับ 82มีอุบัติเหตุล้มอยู่คนนึงครับ ครับ83 84ครับ85 86ครับ
ไม่หน่อยไม่ไหวแล้วนะดูท่าทางฉันก็พยายามวิ่งมา
87 88 89ครับ90ครับ91ครับ
โอ้
92นะครับ ครับ ขอแก้วครับ ครับ
จะลงสองรอบเลย
เนี่ย
ใช่ค่ะ
93 94 95 96 97 98 99 100 101 102นะครับ คนที่103นะครับ คนที่104ครับ105 106นะครับคนที่107นะครับ108 109ครับ110นะครับ111 112ครับ
โอ้ยซื้อหวยซื้อหวย
113 114 115 116คนที่นะครับ
123 104
117นะครับ
ครับ
118 119 120 121นะครับ122 123 124นะครับ120 125 126ครับ127 128 129 130 131 132 133 134 135นะครับ136 137 138 139 140 141 142นะครับ143 144 145 146 147 148ครับ149ครับ
เออนั่นแหละจะต้องประจาน
150 151ครับ
โอเคค่ะ
หมดยัง
หมดแล้วค่ะ
152 153 154 155ครับ
โอ้
156 157ครับ158 159 60 61ไหน
สีก็เก่ง
อ๋อสีสวยครับ <laughs> มาให้กำลังใจพี่น้องครับประมาณ160คนครับวันนี้ก็ตามติดตลอดครับขอบคุณมากครับ อันนี้ก็พี่น้องเราออกกำลังกายครับเป็นสิ่งที่ดีครับ ที่เรา ควรจะต้องทำโดยเฉพาะผู้สูงวัยนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงวัยเพราะเส้นเอ็นจะยึดติดนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงครับสุขภาพดีมีตังค์ใช้ครับผมครับ